สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชและก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าของวันศุกร์ที่ 15 ตุลาคมนี้นะครับผมพ.ศ. 2564 นี่เนาะสำหรับศุกร์ที่ 15 ตุลาคมนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตราคากันหน่อยนะครับสำหรับช่วงปลายสัปดาห์แบบนี้ว่าราคารับซื้อช่วงปลายสัปดาห์แบบนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยเนาะก็ต้องขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงว่า ต้นเดือนหน้าต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับเราจะมีวันหยุดพิเศษวันที่ 6 และวันที่ 7 นะครับผมพฤศจิกายนนะครับจะหยุด 2 วัน 6 กับ 7 นะครับผมพอดีจะไปทำบุญกันนิดหน่อยนะฮะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าเลยเนาะเผื่อใครหลงนะครับผมเนาะก็แล้วก็ฝากนิดนึงว่าของผมเนี่ยจะมี2ช่องทางให้ติดตามกันนะครับจะมีทั้งใน Facebook แล้วก็จะมีทั้งใน YouTube นะครับสามารถพิมพ์ในช่องค้นหาเหมือนกันได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับผมก็ ใน Facebook ฝากกดถูกใจเพจฝากกดติดตามเพจเอาไว้หรือฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคอนเทนต์ส่วนใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้กันนะครับผมเวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดนะฮะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าผมมีคอนเทนต์ออกอากาศใหม่ทุกวันนะครับผมจะมีในเรื่องของราคาสินค้าด้วยในเรื่องของวิธีการให้คัดแยกขยะด้วยการให้ความรู้ด้วยนะครับผมรวมไปถึงในเรื่องของรายการที่คุยกับคุณพ่อนะครับผมในเรื่องของประเด็นต่างๆที่เราหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันเนาะสำหรับปลายสัปดาห์แบบนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นอัปเดตกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะแล้วก็วันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ผมขอเปิดจากเหล็กบางก่อนเลย เศษเหล็กบางแบบที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกโครงตู้แบบนี้นะฮะเป็นโครงตู้เครื่องซักผ้าเป็นพวกเหล็กชั้นวางของตะแกรงต่างๆหรือเป็นพวกเหล็กวางชั้นรองเท้านะครับถ้าเป็นเหล็กบางแบบนี้นะครับผมวันนี้นะฮะหน้าร้านผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ9บาทนะครับผมกิโลกรัมละ9บาทต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกตระกูลเหล็กหนาที่อยู่ในกองแบบนู้นนะครับผมอันนี้ผมเพิ่งปล่อยออกไปเนาะเพราะช่วงนี้ราคามันขึ้นราคาเศษเหล็กหนามันปรับขึ้นมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเหล็กหนาเนี่ยเริ่มต้นที่กิโลกรัมละ12บาทจนถึงที่กิโลกรัมละ14บาทนะฮะ วันนี้เราก็เร่งปล่อยเหล็กอันออกเต็มที่เลยนะครับผมเพราะว่าราคามันได้แล้วช่วงนี้มันได้กันพอดีเนาะอ่ะแวะมาตรงนี้นิดนึง อันนี้เป็นพวก ตู้เครื่องซักผ้าเครื่องออกกำลังกายแบบนี้นะครับถ้าเป็นพวกเครื่องออกกำลังกายแบบนี้นะครับผมวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ11บาทจนถึง12บาทโดยประมาณนะครับผมสำหรับเครื่องแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เครื่องซักผ้าที่เป็น2ถังนะฮะตู้เครื่องซักผ้าแบบนี้วันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ9บาทนะครับผมกิโลกรัมละ9บาทครับ ไปอัปเดตข้างในกันหน่อย อันนี้จะเป็นในส่วนของ ABS กับพวก PS ต่างๆที่เป็นพวกตระกูลพลาสติกกรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกระจังหน้ารถยนต์แบบนี้ขายได้นะของเล่นเด็กขายได้เป็นพวก โครงพัดลมขายได้นะครับผมพวกเครื่องปรินเตอร์ขายได้เป็นพวกโครงตู้เครื่องซักผ้าที่เป็นพลาสติกเนื้อแข็งนะครับผมเป็นตระกูลพวก PS กับ ABS นะฮะพวกนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ1 บาทนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของพลาสติกเหนียวกันสักหน่อยนึง พลาสติกเหนียวคืออะไรพลาสติกเหนียวก็คือพวกเบอร์2เบอร์4เบอร์5นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกขวดนมเปรี้ยวแกลลอนนมนะครับผมเป็นพวกขวดแชมพูขวดสบู่ขวดน้ำยาล้างจานนะฮะพวกนี้นะครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ7 บาทนะครับวันนี้เนาะ ไอ้พวกนี้ขายได้พวก กล่องทัพเปอร์แวร์ที่เราใส่ Delivery มากินข้าวในที่เราสั่งข้าวสั่ง Grab มาอันนี้จะเป็นเนื้อเบอร์5เป็นตระกูล PP อันนี้คือเบอร์5เป็นตระกูล PP จะมีพวกกล่องข้าวแบบนี้แล้วก็จะมีพวกแก้วแบบนี้อันนี้คือตระกูลเบอร์5ที่เป็น PP ส่วนอันนี้จะเป็นเบอร์2เบอร์2คือ HDPE จะเป็นพวกขวดน้ำยาแบบนี้นะครับผมเป็นแกลลอนน้ำมันเครื่องนะฮะเป็นพวกน้ำยาล้างห้องน้ำล้างพื้นต่างๆนะครับผมอันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ7 บาททั้งหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนนี้กันหน่อยนึงไม่ได้อัปเดตนานแล้วนะครับผมอลูมิเนียมกระป๋อง ด้านนี้ก่อนอลูมิเนียมกระป๋องแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ62 บาทนะครับ62 บาทสำหรับอลูมิเนียมกระป๋องแล้วก็สำหรับฝาจุกแกะแบบนี้อันนี้คือฝาจุกที่แกะมาเรียบร้อยแล้วนะฮะฝาจุกที่แกะมาเรียบร้อยวันนี้ราคาปรับขึ้นไปเป็น37 บาทนะครับ37 บาทปรับขึ้นมา2 บาทสำหรับวันนี้นะพวกนี้ปรับขึ้นมา2 บาทนะครับผมต่อมาถ้าเป็นตระกูลหม้อน้ำแบบนี้อลูมิเนียมหม้อน้ำแบบนี้นะครับวันนี้ปรับราคาขึ้นไปเป็น40 บาทนะครับโลละ40 บาทนะฮะ อันนี้ครับน้องอันนี้จะเป็นพวกตระกูลเปลือกสายไฟ เนี่ยอันนี้เป็นพวกเปลือกสายไฟที่เราเวลาที่เราปอกทองแดงออกมาขายแล้วเปลือกสายไฟแบบนี้สามารถขายได้นะก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ2 บาทนะครับ ไอ้พวกนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่างไม่ค่อยรู้ว่าขายได้คือเปลือกสายไฟ ต่อมาเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตระกูลกระดาษกันบ้างนะครับผมสำหรับช่วงนี้กระดาษมันจะเป็นช่วงขาลงของเขาเนาะแต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ราคาที่สูงอยู่เพราะต้องอย่าลืมว่าในสภาวะปกติเนี่ยราคากระดาษเนี่ยกระดาษแข็งเนี่ยที่เป็นราคารับซื้อหน้าร้านนะสักปี6ตั้งแต่ปี 59 60 162เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก4 บาท4 บาท 5 บาทประมาณนี้ตอนนี้นะครับผมอย่างพวกราคากระดาษลังแบบนี้นะวันนี้นะครับราคามันลงมาตอนนี้เหลืออยู่7 บาท7 บาทเนาะถามว่ามันลงมาแล้วมันต่ำมากไหมผมก็ว่ายังราคาสูงอยู่สำหรับพวกตระกูลกระดาษแข็งนะย้ำอีกทีหนึ่งกระดาษแข็งวันนี้หน้าร้านนะครับซื้ออยู่7 บาทกระดาษแข็งผมฝากติดตามราคานิดนึงสินค้าหมวดกระดาษทุกอย่างผมฝากติดตามราคานิดนึงเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาลงของเขานะครับผมด้วยปัญหาในเรื่องของหลายโรงงานเริ่มหยุดรับของนะครับเนื่องจากน้ำท่วมด้วยเนาะก็ต้องฝากติดตามในเรื่องของราคากันด้วยนะฮะ7 บาทต่อมาถ้าเกิดเป็นตระกูลกระดาษย่อยแบบนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ5 บาทกระดาษย่อยแบบนี้มาดูใกล้ๆเลย เนี่ยไอ้พวกกล่องครีมแบบนี้ก็เป็นกระดาษย่อยเนาะนี้ก็อยู่ที่กิโลกรัมละ5 บาทนะครับผม สักครับช่วงนี้พี่จะเอาไอ้ตัวรังไข่ที่เป็นแผงนะเดี๋ยวสักพออัดไปถึงปุ๊บฝากเก็บแยกเอาไปไว้รวมกันให้หน่อยนะตอนนี้รวมกันอยู่หน้าห้องพี่จะเอา300 อัน พวกกระดาษรังไข่ที่เป็นกระดาษฟางอะนะ เอาสวยๆหน่อยนะ พอดีน้องเขาจะทำห้องซ้อมดนตรีเขาโทรมาให้เราเก็บไปให้เขาจะซื้อ อันนี้จะเป็นอะไรครับพี่สัน เพกสกรีนนี่ขายได้เพกสกรีนวันนี้หน้าร้านอยู่กิโลกรัมละ1 บาทอย่าลืมเปิดฝาแยกออกมาฝาจะอยู่ที่กิโลกรัมละ3 บาทนะครับผมไปต่อ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของเพกใสเพกใสวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ7 บาทสำหรับขวดเพกใสเพกใสคืออะไรเพกใสคือเพกใสน้ำดื่มที่ไม่มีการสกรีนหมึกลงไปบนขวดนะครับผมไม่ต้องแกะฉลากไม่ต้องเปิดฝาถ้าเป็นเพกใสแบบนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ7 บาทเช่นกันนะฮะ ต่อมา อุ้ย อันนี้จะเป็นพวกน้ำมันพืชปี๊บหมดเกลี้ยงเลยเดี๋ยวต้องเตรียมหาซื้อปี๊บมาเพิ่ม น้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับวันนี้หน้าร้านซื้ออยู่ปี๊บละ430 บาทน้ำมันพืชเก่าเหมือนเดิมอย่าลืมที่จะ กรองตะกอนเศษอาหารแบบนี้กรองตะกอนเศษอาหารอย่าให้มีเศษอาหารอย่าให้มีน้ำผสมแล้วก็ กรอกใส่ปี๊บมาให้เต็มปี๊บได้เลยนะฮะสำหรับปี๊บที่จะใส่น้ำมันพืชมานุชโฟกัสตรงนี้ให้พี่นิดนึงครับ นี่ขอเป็นแบบ ปากสวยๆแบบนี้ คืออย่าเอามีดไปแบบไปฟันแบบไปฟันตามขอบข้างนอกเงี้ยปากสวยๆแบบนี้แบบนี้อนุโลมให้ได้แบบนี้อนุโลมให้ได้ไม่เป็นไร เนาะขอเป็นปี๊บปากสวยๆแบบนี้อย่าเอามีดฟันปากมาเพราะว่าเวลามันอุดมันอุดไม่ได้นะครับปี๊บมันจะเสียนะครับผมหน้าร้านซื้ออยู่ปี๊บละ430 บาทสำหรับน้ำมันพืชเต็มปี๊บนะครับถ้าไม่มีปี๊บ เอาใส่ขวดใส่แกลลอนมาจะอยู่ที่กิโลกรัมละ23 บาท23 บาทนะครับผมบายเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันสักหน่อยนึง <laughs> เดินหมุนกันหมุนมา นี่หลังบ้านเขาทำอะไรกันบ้างพี่หนุ่ย ป้านอมทำอะไรกันครับ
ทำพีพียังไม่เสร็จเลย
พี่ยังคัดพีพีอยู่อ๋อคัดพวกแก้วลายใช่ไหม
ตกปลาทำไม่เสร็จ
โอเค อันนี้เป็นตระกูลพีพีหมดเลยนะ อันนี้น้ำเกลือ
เพิ่งฟันน้ำเกลือเสร็จ
อ๋อแสดงว่าเยอะเหรอครับ เป็นตระกูลพีพีพวกนี้พีขาวพีแดงพีเขียวเนาะอันนี้แล้วก็อย่างพวกเนื้อพีพีเวลาเราทำกันอย่างเงี้ยเราก็จะมาแยกกันอย่างนี้แหละ นะอ่ะไปดูข้างในกันดีกว่า อันนี้จะเป็นเมื่อกี้พีพีอันนี้เป็นของเป่าละเป็นพวก HDPE ละ เนาะเป็นพวกแกลลอนนมพวกแกลลอนน้ำมันเครื่องอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเตรียมฟันแยกสีนะฮะ เนาะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อพวกของเป่า HDPE อ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเบียร์ช้างวันนี้หน้าร้านซื้ออยู่ลังละ13 บาทนะครับลีโอซื้ออยู่ลังละ11 บาทสำหรับพวกตระกูลขวดเบียร์เนาะราคาก็ทรงๆแต่เดี๋ยวจะลองถามมาให้ว่ามีการปรับขยับอัปเดตอะไรบ้างไหม วันนี้หลังบ้านก็ค่อนข้างเรียบร้อยเพราะช่วงนี้เป็นปลายสัปดาห์ก็ต้องเร่งเอาของออกนิดนึง ไม่มีคนคัดหน้าบ้านเลยพี่หนุ่ย อ้าวอันมาป่ะวันนี้มาเนาะ อันกับพี่ป้อมอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวต้องรับผู้หญิงเติม เฮ้ยวันนี้น้องสาวของนั่นเขาจะมาสมัครงานใช่ไหม โอเคจะได้มาคุยกันเนาะอยากได้ผู้หญิงเติมอีกทั้ง2 คน กระดาษแข็งย้ำอีกทีนึงจะอยู่ที่กิโลกรัมละ7 บาทสำหรับกระดาษแข็งไปดูขาวดำกันมั่ง โทรมจังเดี๋ยวต้องส่งไปให้เด็กใครไปล้างสักหน่อย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขาวดำ เดี๋ยว หนุ่มๆวางลังไม่เรียบร้อยมันต้องอยู่ประมาณอย่างนี้ อ่ะอันนี้จะเป็นพวกกระดาษขาวดำกระดาษ A4 สีขาวที่พิมพ์ด้วยหมึกสีดำหรือกระดาษสมุดนักเรียนที่เขียนด้วยปากกาสีน้ำเงินอันนั้นจะอยู่ที่กิโลกรัมละ7 บาทนะครับฝากติดตามนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ฝากติดตามในเรื่องของราคากระดาษเอาแบบติดใกล้ชิดเลยนะอย่าลืมพกโทรศัพท์เข้าห้องน้ำด้วยช่วงนี้เวลาติดตามราคากระดาษเพราะว่า <laughs> ราคาสวิงมากแทบจะต้องเปิดไลน์ดูไลน์ราคากระดาษแทบจะตลอดเวลาเลยนะครับผมเพราะว่าราคากระดาษเนี่ย สวิงอาทิตย์ที่ผ่านมาลงไปกี่รอบเราปรับราคากี่รอบมนุษย์ รู้สึกปรับทุกวันน่ะ
มีเมื่อวานวันเดียว
มีเมื่อวานวันเดียวที่ไม่ได้ปรับแต่ว่า มันเริ่มตั้งแต่อาทิตย์นู้นแล้วตั้งแต่ก่อนอาทิตย์ที่แล้วเนาะที่ว่าจาก85มา83มา82มา8 บาทมา75มา72แล้วก็ตอนนี้เหลือ7 บาทแล้วนี่แค่ช่วง2 สัปดาห์นะลงมาแล้วเกือบ2 บาท ลงมาแล้วเกือบ2 บาทเพราะฉะนั้นราคากระดาษแข็งนี่ผมฝากติดตามเลย นะ ก็ เล่าให้ฟังตรงๆนะเพราะว่าราคาเวลามันขึ้นมันลงอะไรไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่ราคาขึ้นมาโฆษณาอธิบายกันราคาลงเราก็จะเอามาแจ้งให้ทราบด้วยนะครับผม นะฮะ ไปดูนี้กันหน่อยไหม ท่อ PVC ท่อ PVC ตอนนี้นะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ4 บาทแต่ท่อ PVC ฝากติดตามด้วยนะเพราะว่าราคา PVC ใหม่มันเริ่มปรับขึ้นแสดงว่าเดี๋ยว พวกนี้ก็น่าจะปรับขึ้นตามอันนี้จะเป็นพวกจอ ทีวี ที่มันเสียแล้วซ่อมไม่ได้ไปขายร้านคอมพิวเตอร์ร้านทีวีไม่ได้ก็เอามาขายผมนะครับจะอยู่ซื้ออยู่เครื่องละ10 บาทแต่ถ้ายังเปิดติดเสียบไฟได้ไปขายร้านซ่อมทีวีจะได้ประมาณเครื่องละ50 ถึง 80 บาท นะฮะอันนี้ก็จะเป็นตระกูลแบตเตอรี่อันนี้แบตสีเอาแบตสีก่อนเลย แบตสีวันนี้อยู่24 บาทครับ24 บาทถ้าเป็นแบตขาวแบบนู้น แบตขาวแบบนี้นะฮะที่คุณเห็นอยู่สีขาวแบบนี้นะอันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ26 บาทนะครับต่อมาเป็นพวกแบตดำเป็นพวกแบตดำนะครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ20 บาท20 บาทนะครับผมอันนี้เป็นอะไร แบตเล็กปะ แบตรถมอเตอร์ไซค์ไม่รู้กล้องจะมองเห็นไหม
นะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอาออกมา แบตรถมอเตอร์ไซค์นี่ แบตเล็กรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ24 บาทนะครับผม24 บาท นะฮะบาย ไปดูในห้องมิเนียมสักนิดนึงว่าราคาพวกอลูมิเนียมฉากวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าอลูมิเนียมฉากราคาปรับขึ้นนะปรับขึ้น อึบ อึบ อันนี้ห้องโล่งเลยเพิ่งจะส่งมีเนียมไปเมื่อ 2-3 วันก่อนหมดห้องเลย มาเริ่มที่เนียมฉากกันดีกว่าครับอลูมิเนียมฉากแบบนี้นะฮะวันนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ65ราคาปรับขึ้นมาจากสัปดาห์ที่แล้วปรับขึ้นมาเป็น65 บาทแล้วเดี๋ยวจะไปหยิบอันนี้มาให้ดูไอ้ ไส้แอร์ทองแดง นี่ อันนี้จะเป็นพวกไส้แอร์ทองแดง อันนี้เป็นพวกไส้แอร์ทองแดงก็คือคล้ายๆกับแผงที่มาจากพวกแอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เป็นไส้แอร์ทองแดงแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ130 บาทสำหรับไส้แอร์ทองแดงนะครับ ไป เรียบร้อยวันนี้ก็ประมาณนี้คร่าวๆเดี๋ยวเราไปปิดข้างนอกกันดีกว่า ตรงนี้เพิ่งส่งของไป แล้วก็ส่งคนไปไว้นอกเมือง 6-7 คนข้างในนี่คนตึงๆเลย อ่ะโอเค ก็สำหรับวันนี้แล้วก็อัปเดตกันให้ในเรื่องของราคาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นตัวหลักๆก่อนเนาะแล้วก็อย่าลืมว่าวันพรุ่งนี้อย่าลืมเจอกับผมในไลฟ์สดด้วยนะในไลฟ์สดเนาะก็ถ้าเป็นวันเสาร์ผมจะไลฟ์ตั้งแต่ตอน2 ทุ่มยาวไปจนถึงนั่นนะประมาณ4 ทุ่มโดยประมาณนะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะเพราะว่านั้นพรุ่งนี้อย่าลืมฝากติดตามในไลฟ์ด้วยนะครับไลฟ์ทั้งใน Facebook YouTube คู่กันเลยเนาะสามารถเข้าดูที่ไหนก็ได้นะครับย้ำอีกทีนึง ฝากติดตามใน 2 ช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube นะครับสามารถพิมพ์เหมือนกันในช่องค้นหาได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับผมก็ใน Facebook ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมส่วนใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับเวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันและย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าร้านของเรานะครับผมตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลยตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดนะครับและที่พิเศษที่สุดสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณมีขยะรีไซเคิลเยอะแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านไม่ว่าจะเป็นไม่มีรถไม่มีคนช่วยขนไม่มีรถกระบะคุณไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle นะครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับลูกค้าแค่กดที่ลิงก์ไลน์แอด add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับผมสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าคุณนะครับกำลังมองหาร้านรับซื้อขยะรีไซเคิลที่ ขายสะดวกสะดวกขายสบายๆได้ราคาสูงๆในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะผมจะบอกว่าคุณลองพิจารณาร้านผมได้เลยนะลองเอาใบราคาของเรานะครับไปเปรียบเทียบพิจารณาในการตัดสินใจใช้บริการได้เลยนะครับผมเพราะว่าใบราคาก็จะถูกโพสต์อัปเดตในทุกวันจันทร์พุธศุกร์และโพสต์ทุกครั้งที่ราคามีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็ฝากติดตามในเรื่องของใบราคาด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวในช่วง สัปดาห์ที่ 3 กับ 4 เดือนตุลาคมเดี๋ยวเราจะมีการปรับผังคอนเทนต์นิดหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับว่าจะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนและเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ